วันนี้ญาดาพาซ่ามาทำอะไรคะ
กิ้งค่ะ
cooking เหรอ เมนูอะไรเอ่ย
ไข่ตามเหรอคะ
<laughs> ไข่เจียว
ครบ
ครบ
อืม
หอมอยากกิน ญาดาพาซ่า
ญาดาหายไปไหนนะ
ค่ะ อุ้ยลืมไปอืสวัสดีค่ะ พบกับรายการนี้นะคะซ่าค่ะ
วันนี้ญาดาพาซ่ามาทำอะไรคะ
มาทำจิ้งค่ะ
cooking เหรอ เมนูอะไรเอ
เม่นู
ย
ไข่ตามเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ ไข่เจียว
ครบ
ครก
ครกค่ะ
ไหนอะครกไหนอะ
ไหน นี่ค่ะ
อ๋อเจอแล้ว
เป็นเตาเหมือนเตาขนมครกเลยใช่ไหม
เหมือนเต้าหนูอยากกินเลยเนี่ยผมพูดเลยอะ
หรอ แล้ววันนี้ญาดาจะมาทำคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ้าว แล้วญาดามีผู้ช่วยไหม
มีค่ะเดี๋ยวดึงมาค่ะ
โอ้ย
อ๋อ เนี่ยเหรอคะผู้ช่วยหน้าคุ้นๆนะคะ
ใช่
ผู้ช่วยคนนี้
ทำไมอะคะ
เขาคือใครคะ
ปาลิค่ะ
อืม
<laughs>
อ่า เดี๋ยวจะลองทำเลยนะคะ
เดี๋ยวค่ะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ
อะไรคะ
อ๋อ
ว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวหนูนะ
มีอะไรบ้างคะ
มาเลยนะอันนี้คือไข่อะค่ะ
ไข่ไก
เราก็จะต้องมี่ไข่นะ อันนี
ใช่
้
ไข่ตอกแล้ว3 ลูกเนี่ย
จ้า
อันนี้คือกุ้งดิบค่ะ
กุ้งสดนะคะ
กุ้งสดอันนี้คือปูค่ะ
เนื้อปูก้อน
กันเชียงปูเลยเหรอโอ้โหน่ากิน
อันนี้คือกุ้งค่ะ
กุ้งที่ต้มแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้น้ำมันใช่ไหมคะ
อันนี้ น้ำมันนะคะ
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ผักชีค่ะ
ต้นหอมซอย
แน่ ต้นหอม
พริกขี้หนู
พี่คิดหนูนี่ให้
ขี้หนูซอย
ซอย
ผู้ใหญ่กิน เดี๋ยวเรามาทำไข่ดูเลยนะ
โอเคกำลังไปเล่นกันกำลังกัน
ตัดดูก่อนนะว่าจะ work หรือเปล่าเนอะ
มาให้หนูด้วยนะ
ได้
ไม่กลัวมาหาหนู
โอ๊ย โอ๊ย
ตายแล้ว
ตายแล้วอดเลยอันนี้
เป็นไงคะ เครื่องแกะเปลือกไข่รุ่นนี้
ไม่ work ค่ะไม่
ก็ดีมากค่ะ
work ค่ะ
ไม่ work
ฉันไปก่อนนะคะ
ก็ work ค่ะ อันที่เล็กๆก่อน
เดี๋ยวเรามาตอกไข่ก่อนเลย
หนูจะฝึกนะคะหนูจะฝึกนะคะต้องเริ่มจากอันเล็กๆง่ายมากเลยนะคะ
โอ้โห โอเค
ว้าว
นี่เลยค่ะ
เปิดเตาทิ้งไว้ใช่ไหมคะ
warm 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 ให้มันร้อนค่ะอ่ะใส่ซอสหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ วอร์มวอร์มวอร์ม
โอเคพอแล้วไข่เค็ม
ขอลองคนเท
อ่ะตีเลยค่ะ ตีค่ะ
ตี ตี ตี
ไม่ใช่ นี่ตีนี้ตีข้างล่าง
จะร้อนตรงแขนไหม อยากใส่อ่ะ
มาจับมือป๊าค่ะ นิดนึงนะคะต้องระวังระวังระวังนะคะ ใส่ได้เตี้ยค่ะ ใส่ทุกหลุมเลยค่ะระวังกระเด็นนะคะ
โอเค ให้ป๊าป๊าทำต่อลูก เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น โอ้โห คิงคอง <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ
เอานิ้วมือไปแย่พัดลม
นะตอนนี้เราตีไข่ไปก่อนนะคะ
ฉันเอานิ้วมือไปแย่พัดลมเออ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 ให้ภาพกลมๆกับว่าเลยปีเออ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 
เพลงอะไรคะ
ไม่ได้
เราใช้ไข่กี่ฟองคะถ้วยนี้
มันเป็นสี่ฟองใช่ไหมคะ
แว่
อยากใส่กุ้งหรือใส่เนื้อปูสามารถเลือกใส่ได้เลยนะ ตามใจชอบเลยนะคะ
ทำให้ปลากินเหรอคะ
ทำให้ป๊า ทำให้คุณตา ให้หม่าม้าได้หมดเลย <laughs> โอเคได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราทำการหยอดไข่แล้วนะคะโอเคให้ป๊าหยอดก่อนหรือยาดาหยอดก่อน
โอเค หยอดให้หนูหยอดก่อน
ให้หยอดก่อนนะ
โอ้โหยากจริงมาก
โอ้ย
โอ้โหไม่ใช่นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วเหรอ
เอาไว้ใส่ให้จะได้เร็วค่ะ
หอมอยากกิน แม่คะขอหนึ่งอันนะคะ
ได้ค่ะ เราแป๊บนึงนะป๊าหยอดไข่ก่อนนะ
ฝั่งนี้เป็นของแม่ฝั่งนี้ก็เป็นของตาแต่หนูรู้นะคะว่าแม่ชอบ โอ้โหรู้ได้ไงอ่ะ
เอาทีละชิ้นพอค่ะยาดาคะ
โอ้โหตานี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ทีสองชิ้นพอค่ะ ใช้มือเลยดีกว่าป้าว่าใช้มือเลยดีกว่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช้มือแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือกันนะคะ
โอ เคโอเคต้องดีกว่า หนูต้องเลือกอันที่
ใช้มือหยิบเลยลูก
ใช้มือดีกว่าเร็วกว่า
จะได้ไม่หก
ใช่
เดี๋ยวไข่ไหม้เร็วๆค่ะ ล้นแล้วค่ะ
ป้าใส่เลยดีกว่านะโอ้ย
ต้องเอาอันที่ไม่มี
อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะคะ
ป้าแต่อันนี้หนูไม่ใส่นะ
ใส่ไข่เยอะพอมันสุกมันก็จะดันขึ้นมาล้นแบบนี้นะคะ เรา
โอ้โห
ถ้าทำจริงๆเราไม่ต้องใส่ไข่เต็ม ใส่ประมาณครึ่งนึงเนาะ
พอ
ครึ่งหลุมอ่ะ
อาจารย์
แล้วก็ใส่ท็อปปิ้ง
โอ้โหดูดูดูทุเรศอีก
อยากกินอ่ะหนูอยากกิน
รอสักครู่นะคะ
นี่กุ้งโต
ใส่เลยค่ะ
ทุกคนน่าจะมือเลอะกันนะคะ
ใส่ ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณยาดาไม่ใส่สักทีนะคะ นี่นะคะ กุ้งเน้นๆ ปูเน้นๆเลยนะคะ
แค่ปลาทำกัน
กลิ่นนะคะ ทะลุกล้องเลยค่ะ ตอนนี้
อยากกินจังแต่ไม่มีของหนูที่ใส่
มีสิคะ
นี่ค่ะนี่
เนี่ยของหนู หนูเลือกกินได้เลย
ไม่ใช่หนูจะแบบไม่มีไส้
เอากุ้งออกแค่นั้นเอง หรือหนูไม่ต้องกินกุ้งก็ได้
ไม่เอา ไม่มีแค่นี้จริงวะ ไม่เข้าใจ ห่วย
<laughs> ห่วยคล้ายๆทาโกยากิเลยเห็นไหม
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
อยากจะเป็นลูกกลมๆเหมือนเห็นไหมเหมือนลูกชิ้นเหมือนทาโกยากิเห็นไหมโอ้น่ากิน
คาโยยากิ
แล้วใส่ต้นหอมสักหน่อยดีกว่า
มากๆ
เหมือนไข่เจียวมากกว่า
เพิ่มสีสันนิดนึง
เฮ้ยทำไมใส่อ่ะ
อ๋อต้นหอมของป๊าป๊าไงลูก ของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบกินผักนี่นะคะทุกคนไข่เจียวครก
ครกเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวครบ
แม่นี่ไงครก
ไหนครก
นี่ไง
แคะแล้วแหละ
เหมือนไข่เจียวมากกว่าไม่จะเหมือน
ไข่เจียว
โกยากิโอ๊ย
ไข่เจียวในเตาขนมครกไงลูกก็เลยเรียกว่าไข่เจียวครกสุกแล้วค่ะ
นี่ นี่
ฮาโยยากิ
หนึ่งกุ้งเลยนะ
ว้าวกุ้งเน้นๆจ้า
นี่นะคะดูด้านหลังนะฮาโยยากิ
กินไป
ฮาโยยากิ
นี่ยาดาแคปเป็นด้วยเดี๋ยววันหลังเราไปทำขนมครกกันบ้างดีกว่า
แคะไม่เป็นเลยค่ะ เอา
เอาไหมคะ
เอา
โอเค
อยากกินขนมครกมาก
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำนะคะเพราะว่ามันร้อนเตามันร้อนให้ป๊าป๊าตักนะ
นี่ค่ะ
ด้านหลังทำไมไม่จัง
น่ากินมากๆค่ะ
น่ากินไหมค่ะ
ให้ป๊าป๊าแคะดีกว่านะคะเพราะว่าเตามันร้อน เด็กอยากมีส่วนร่วมในการทำนะคะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยหน่อยนะคะ
อ๋อ ซอยอะไรคะซอยมอเหลงเหรอ
ซอยบรม107ค่ะ
อ๋อซอยมอ107โอ้
ไข่เจียวครกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไวมากเลยค่ะการที่จะทำอันนี้ค่ะก็จะไวมาก
เป็นไงไหม
เนื้อปูเนื้อกุ้งเน้นๆเดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
ไม่ชิมค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ เอาป๊าป๊าชิมด้วยเลย
ใส่ซอสมะเขือหน่อยหมอปลา
ร้อน
เป่าก่อนนะคะ
นี่ใส่ซอสมะเขือ ชิมเลยนะคะ
เป็นยังไงคะ
โอเคใช้ได้ค่ะ
อร่อยอ่ะ
เหมาะกับให้เมนูเด็กๆได้นะคะคนที่แบบว่าไม่ชอบกินให้เมนูแปลกๆ
มันไข่นกกระทาเลย
เหมือนไข่นกกระทาเลยเหรอคะอร่อยไหม
อร่อยกิน
เอาอีกเลยเหรอ ไข่มีประโยชน์ไหมคะ
นี่ค่ะ
เด็กๆควรจะกินไข่วันละฟองเนาะเพราะไข่มีประโยชน์มากๆโอ้โอ้
เดี๋ยวป้ากินกุ้งดีกว่านี่ กุ้งเต็มคำเลย
กินเองตอบเอง
โอ้โห ฟินไหมคะป๊าป๊า
เองตอบเอง
กุ้งแน่นมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาม่าขอไปทานบ้างนะอร่อยใช่ไหม
อร่อยพูดเรื่องจริงนะไม่พูดเรื่องปลอมแม่เชื่อไหม
เชื่อส
ลองกินลอิงกิน โห อร่อยมากเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนู ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบา บ๊ายบาย Yadaพาซ่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yadaพาซ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ